อาจารย์เอ็มสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็ ชายพนมก้มส่องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับไม่ได้พบได้เจอกันนาน ห่างหายไปนานนะครับโดนอายุปิดสร้างปัจจัยไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็มาเริ่มต้นใหม่ครับนับหนึ่งดีกว่าไม่นับนะครับ อ่ะ ก็เลยมาคุยเรื่องโชคเรื่องลาภกันดีกว่าว่า เราจะพอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลากันหรือเปล่างวดต่อไป เนาะ อย่าไปหวังอะไรมากมายเลยเอาแค่ซื้อน้ำปูน้ำปลาเนาะ อ่ะ
ยี่สิบสิบบาทยี่สิบก็ว่ากันไป
อ่ะแล้วแต่โชควาสนาใครมันเนาะอาจารย์เอ็มเนาะ
อื ม ใช่
เออ วันนี้ก็ได้ข่าวว่าอาจารย์เอ็มฝันแม่นนะ
อ่าก็ไม่แม่นนะแต่ อ่าล่าสุดก็ เพื่อนผมเสีย อ่า พอดีเลขทะเบียนท้ายมัน รถมอไซค์หกศูนย์ห้า
เฮ้อ
ก็เลยแบบ
สามตัวเลยดิ
อืมก็เลย โอ้ใครจะไปรู้เนาะ เออ และเลขทะเบียนผมอะ เลขท้าย เอ้ยอ่าเลขหน้าผมอะหนึ่งหก
โอ
ก็เลย้แบบ อ้าว มันก็ มันก็ดวงใครดวงมันเนาะ เออ มันก็แล้วแต่ ก็เลยเออ ไม่เป็นไร
ถ้าถ้าออกอากาศงวดงวดก่อนก่อนหวยออกเนี่ย โดนกันเต็มๆเลยอะ
อืมไม่รู้ไง
เลี้ยงผิดถ้อยเลี้ยงเลย
อืมไม่รู้ ใครจะไปรู้เนาะถ้าออกโอ้โหมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยเนาะ บาท ดิทุ อืม
อกทุนห้านี่คือ เลขเลขทะเบียน
อ่า เพื่อนที่เสีย
เพื่อนที่เสีย อืมหกศูนย์ห้าเต็มๆเลย
อืม
คือทะเบียนรถใช่ไหม
ทะเบียนรถทะเบียนรถทะเบียนรถมอไซค์
โอ้โห โอ้น่าเสียดายเนาะ
น่าเสียดายน่าเสียดาย
อืม
ผมไปซื้ออายุ อายุมันก็เลยก็มันแล้วแต่ดวงมันแล้วแต่ดวง
อายุเขาเท่าไหร่
สี่สาม
ออก ออกหนึ่งหก
ก็ออกได้แหละเออออกหนึ่งหก
หกศูนย์ห้าทะเบียนรถคนตายเนาะ
เออ ไปออกทะเบียน
โอ้
อืม ไปออกทะเบียนรถ ก็เลยเออไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร ก็ตามนั้น
อืม โอเคก็คือ ชัดๆเลยก็คือหกศูนย์ห้าเมื่อกี้เนาะ แล้วก็หนึ่งหกก็คือรถทะเบียนรถอาจารย์เอ็มมอไซค์
ใช่ทะเบียนอ่าอันหน้า
อืม
ทะเบียนหน้า อืมก็ไม่เป็นไรก็ มันแล้วแต่ดวงเนาะ
แล้วแต่ดวงอ่ะ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
ก็เลยแบ่งปันพี่น้องเนาะเผื่อมีโชคอ้าวงวดต่อไปอาจารย์เอ็ม
อืม
ฝันไหม
เดี๋ยวว่าจะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่ว่าจะฝันก็เดี๋ยว ลองดูถ้าฝันก็เดี๋ยวก็จะมาบอกพี่น้องๆไป
ไม่แต่ว่า อะไรที่ว่าเลขที่ชอบที่ว่าอะไรเกี่ยวกับอะไร
อ๋อ ใจผมอะชอบเลขสี่กับเลขเจ็ด อ่าผมชอบ สองเลขนี้
สี่เจ็ด
อืมแต่ก็ไม่เคยออกนะไม่เคยออกไม่เคยออก
อืม
เนี่ยก็แล้วแต่ดวงพี่ๆน้องๆไป
ไม่ได้ข่าวว่าอาจารย์เอ็มฝันนะ ครับ
อ๋อที่ฝันน่ะเหรอ
ครับเห็นอะไรฝันเห็นอะไรเห็นคนตายหรืออะไร
อ๋อ ใช่ผมผมเนี่ยแหละ ตัวผมเองนี่แหละอืม
ฝันว่าอาจารย์เอ็มตาย
ใช่แล้วผมอายุสี่สิบห้า
ฝันว่าอาจารย์เอ็มตายอายุสี่ห้า
ใช่ อืมฝันว่าขี่มอไซค์นี่แหละแล้วก็ ไปชนกับรถสิบสิบล้อ โอ้ยผม สะดุ้งตื่นเลย
ฝันว่าตัวเองตาย
ใช่
ไปขับมอเตอร์ไซค์ไปชน
ใช่ อืม
โอ้ ก็ตอนนี้อาจารย์เอ็มอายุเท่าไหร่
สี่ห้า
เบญจเพส
อ่าเนี่ยเขาบอกอืมเบญจเพสก็มียี่สิบห้าสามห้าสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
อืมเบญจเพส
ก็อาจารย์เอ็มฝันว่าตัวเองขับรถไปชน สิบล้อเนาะ
สะดุ้งเลย
น่ากลัวจากจะชนสิบล้อ
โอ้โห
ฝันตายเลยใช่ไหม
สะดุ้งเลยเออ ทับ
ก็ อืมสี่ห้าเนาะ
อืม
สรุปแล้วก็คือสี่ห้าเลขที่ชอบ
ห้าสี่ห้า
ศูนย์สี่ห้าเนาะ
ก็ไม่รู้นะไม่รู้นะ
ตายฮะ ถ้าทะเบียนรถอาจารย์เอ็มอะไรนะหนึ่งหกก็ออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่
หนึ่งหกก็ออกไปแล้วงวดเมื่อกี้เนาะ
หนึ่งหนึ่งหกหกแปดอืม
หนึ่งหกแปดเหลือเหลือหกแปดกับสี่ห้าเนาะ
อืม
ก็เป็นแนวทางเนาะ เผื่อมีโชคมีลาภด้วยกัน
ได้ได้
อ่ะอาจารย์เอ็มเดี๋ยว สวัสดีท่านผู้ชมเลยให้โชคให้ลาภแล้ว
ครับสวัสดีครับ ยังไงก็โชคดีกันทุกท่าน วัน
อืม
วันที่หนึ่งไหม
ครับ
วันที่หนึ่งเนาะ
บัตรบัตรที่หนึ่งงวดต่อไป
อืม
อ่ะก็แค่นี้เนาะ
แค่นี้แค่นี้
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องชายพนมก้มส่อง
เออ
เนาะจะหาโชคหาลาภมาแบบนี้มาให้พี่ให้น้อง เนาะไปแบบนี้ดีกว่า
กัน อ่าเรื่อยๆเรื่อยๆทั่วๆไป
เรื่อยๆ อ่าทั่วไป สำหรับวันนี้ก็ชายพนมก้มส่องก็กราบสวัสดีครับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยเนาะมีโชคมีลาภด้วยกัน อ่ะเป็นแนวทางครับติดตามไปเด้อ ชายพนมก้มส่องกราบสวัสดีครับ
ครับผม